สวัสดีพี่น้อง ขี่รถมาเฮ็ดงานนะคะ ยังบ่ถึงหม่องเฮ็ดงานดอก ตาพัดแนมเข้ามาในป่า เห็นอันหนึ่ง โอ้ย น้ำมูกน้ำตาไหล มาดูป่า นี่ค่ะ ร่องรอย เอาจริงๆ อ่ะ เขาก็บ่ได้อยากสิขี่เด้จักรยาน แม่ไพพามาเบิ่งว่า คนเฮาอ่ะ สิดีสิชั่วมันบ่ได้เกี่ยวกับประเทศ มันอยู่ที่นิสัยนะคะ มันอยู่ที่นิสัย เห็นบ่ ลักษณะแบบนี้เลยกับจักรยานที่แม่น้อยถืก ของแม่น้อยถืกลัก ถืกลักสามรอบ รอบที่สามจั่งหายแบบถาวรนะคะ บางคนมันไม่ได้อยากจะใช้ มันไม่อยากจะขี่หรอก แต่โดยนิสัยก็คือกูอยากเอามาเฮ็ดให้มันพัง ทำลายของของคนแล้วมันมีความสุขจั่งซี้ อะไหล่มันก็เอาไปขายบ่ได้พี่น้อง มันจะไปขายไส เพราะว่าอยู่นี่น่ะ ร้านจักรยานมือสองเขาก็มี คือเฮ็ดทำลายแล้วก็มีความสุขหั้นนะ เขามีความสุขในรูปแบบของเขาอีกแบบหนึ่งจั่งซี้ เบิ่งแหน่ ความสุขของเขาเจ้า มื้อนี้ไปมาเฮ็ดงานอันไวแหน่ เพราะว่าหยังฮู้บ่ แม่น้อยอันไปแวะเอายา พอดียาวิตามินแม่น้อยมารอบนี้แหละ มันติดวันหยุด เขาก็เลยบ่ได้มาส่ง มันก็เลยค้าง ค้างก็เลยเป็นว่าเราต้องไปรับเอาเองเนาะ ไป บาดนี้ หม่องเฮ็ดงานอยู่ข้างหน้าพี่น้อง ไปเฮ็ดงานต่อเฮา จ๊ะเอ๋ เลิกงานมาแล้วจ้า ขอกินน้ำหน่อยเถอะ หิวน้ำจัง วันนี้ไปทำงาน อีเชโลมันรีบมารายงานตัวอย่างด่วนเลย เชโลก็คืออันไอ้หนุ่มพิซซ่าเนาะ น้อย เธอเบิ่งมือฉันแหน่ ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ เออ แล้วสิเฮ็ดจั่งใด เธอมีอีหยังช่วยเหลือฉันได้บ่ ได้ มื้ออื่นมึงรอก่อนเด้อ มื้อนี้บ่มีดอก มึงมาบอกกูตอนกูมาฮอดหม่องเฮ็ดงานแล้วว่าซั่น บัดนี้ โทรอีก ไปฮอดนั่น โชว์ เฮาก็เฮ็ดงานไปนำ ยังมาโชว์เฮาอยู่ ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจ ฉันฮู้อยู่มันคืออีหยัง เล็บมันขบ เฮ็ดงานหลายเนาะ มันออกแฮงหลาย บัดนี้เล็บมันขบ มันกินเข้าไปตรงนี้ เนื้อจนแข็งจนเขียวหมดพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่ล่ะสิหนีบแบบมันๆ เจ็บๆ คันๆ คันแข้ว เดี๋ยวก่อน ไปเอาน้ำยามาเช็ดทำความสะอาดก่อน โอ้ย เตรียมของให้เขาก่อน บ่แม่นเตรียมให้เขาดอก เตรียมไปซ่อยเหลือ ผู้ใดเป็นหยังบ่ หม่องเฮ็ดงาน ฉันเป็นทุกอย่างสำหรับพวกเธอหมดแหละ คันว่าไอ้หนุ่มปิ้งย่าง มีดบาดก็น้อย น้อยยา มีดบาดฉันว่าซั่น คนหลายๆ ก็บ่แล่นไปหา แล่นมาหาเฮา หม่องวางพลาสเตอร์ อันหม่องเฮ็ดแผลของพนักงานก็มีอยู่ บ่ไปดอก มาหาเมียแม่ใหญ่น้อยนี่ล่ะ น้อยยาโลด มา มึงคิดว่ากูเห็นเลือดแล้วกูบ่เป็นลมติ <laughs> มึงคิดว่ากูเข้มแข็งปานนั้นติ อย่า กูน่ะตัวอันตราย กูแฮ่งตัวย้านคือกัน ว่าซั่นดอก อ้าว ติดแผลให้ มีดเวอะบักใหญ่หนึ่ง เช็ดทำความสะอาดก่อน อุปกรณ์ที่จะเอาไปแซะมีแค่นี้แหละ ไม่ต้องเอาไปเยอะ ฉันรู้อยู่ว่าเธอเป็นยังไง เอาแค่กรรไกรไปสองอัน ตัดเนื้อและตัดหนัง แล้วก็ตัวแซะ ตัวแซะเล็บขบมันจะเป็นตัวถ่างอย่างนี้นะจ๊ะ อันนี้คืองัดขึ้นมานี่สุดๆ แม่น้อยฮู้อยู่ว่าเล็บมันขบ อ่ะ เก็บแล้ว เดี๋ยวก็สิเอาอันนี้ไปวัดเช็ดทำความสะอาดด้วย มีอีหยังที่ฉันซ่อยเหลือบ่ได้ น้อยยา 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 จัดการให้เมิด เดี๋ยวมื้ออื่นน้อยยาไปฮอด น้อยยาก็สิไปหนีบออกให้นะคะ ต้องเตรียมใส่กระเป๋าไว้ก่อนค่ะ ว่าซั่นน้อยยาลืม มื้อนี้ไปเฮ็ดงาน หลังจากอีเชโลมันมารายงานข่าวเรื่องมันเจ็บนิ้วแล้ว สายมา กำลังสิเปิดร้าน เตรียมอาหารไว้แล้วเรียบร้อย สายมา นาย น้อย บ้านเธอมีแนววัดความดันบ่ โอ้ย บ่มีดอก ฉันมีแต่แนวตรวจเบาหวาน แนวตรวจเบาหวานฉันมีอยู่ ฉันอยากได้ ซื้อไสเฮ้อ ว่าซั่น อ่ะ เปิดโทรศัพท์ให้ อ่ะ เลือกเอาเลย สิเอาเครื่อง สิเอาแบบใด เลือก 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 เดี๋ยวฉันสิสั่งให้ <laughs> เลือกเสร็จ เอาเครื่องนี้แม่นบ่ สั่งเลยเด้ เออ สั่งเลยว่าซั่น Ladda battery first เอา ฉันสั่งเลยเด้ โอเค ว่าซั่น จัดการสั่งให้แล้ว อีเมลมาว่าคันบ่มื้ออื่นก็มื้อฮือมาพร้อมหนังสือพิมพ์ บาดนี้มื้อนั้น น้อยฉัน ช่วงบ่ายๆ เนาะ นายว่า อันน้อยถ้ามาเบิ่งเฟซบุ๊กฉันมันเป็นแบบนี้ว่าซั่น ไปเบิ่ง อันแนวโกนหนวดแบบบ่ต้องใช้สายเห็นไหม นี่ๆ แบบนี้มันดีเนาะ ฉันอยากได้ โอ้ย เอ้า เป็นทุกอย่างให้กับทุกคน เปิดโทรศัพท์เจ้าของอีก อ่ะ เลือกเอาเลย สิเอารุ่นใด เลือกเอานี่ เลือกเอา สิเอาอันใดสิสั่งให้ ว่าซั่นดอก นางก็เลือก บาดนี้อันน้องคนไทย ยืนล้างถ้วยอยู่ได้ว่า อีหยังล่ะ อันพี่ ว่าซั่น โอ้ย กูเป็นทุกอย่างให้สำหรับทุกคน อยากได้หยังมาบอกกูนี้ ว่าซั่นว่า เพิ่นสิเอาหยังอีกแล้ว อบต. ว่าซั่น น้องว่า อบต. สิเอาแนวโกนหนวด กูก็สิเอาให้ผัวกูนำอยู่อันหนึ่ง มันลดราคา มันบ่แพง ว่าซั่น นางก็เลยแล่นมานำ โอ้ย มันใช้ดีบ่นะ มันก็สิใช้ดีแหละนาง เบิ่งในวิดีโอมันโฆษณาก็เป็นตาดีอยู่ ว่าซั่น ห้วย หนูเอาสองอันเด้อ อันหนึ่งให้ปู่ อันหนึ่งให้ผัว ว่าซั่น อา จัดไป ของมาจั่งจ่ายเงิน ว่าซั่นว่า เออ เอา กูเป็นธนาคารให้ซุม <laughs> ก่อน อันอีชิโร่ก็อ่านนั่นโทรทัศน์ อันโทรศัพท์ยังหายังบ่เห็นนี่ ฉันเป็นทุกอย่างให้กับทุกคน ไม่มีปัญหา เดี๋ยวของมา เดี๋ยวสิมาโซ่นะคะ เตรียมไว้แล้ว ฉันบ่เตรียมไว้บ่ได้ค่ะพี่น้อง แม่น้อยขี้ลืม เรียบร้อยแล้ว ใส่กระเป๋าอันโดเรมอนข่อยไว้ กระเป๋าท้องแตกท้องตายข่อยนี่แหละ อัน มื้อนี้น้ำร้อนลวก อีเชโร่ น้อย น้ำร้อนลวกฉัน นั่น ย่างไปห้อง ย่างไปในอันตู้ฉันนั่น แล้วเธอจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> อันนายว่า ตู้น้อยน่ะยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่น ยิ่งกว่าอาแฟ ยิ่งกว่าห้าง มีทุกอย่าง มึงถามมา มึงปวดหยัง มึงปวดกูก็มีแผ่นแก้ปวด อ่ะ น้ำร้อนลวกกูก็มีอันว่านหางจระเข้ สูเมื่อยถ้าก็มีน้ำนี่ มึงสิกินน้ำหยัง สูน้ำนี่ น้ำมีสารพัดน้ำ น้ำแมงลักรสนั่นรสนี่ ขนมนี่ เอาหยิบใส่ปาก <laughs> กาแฟขี้ก็มี มึงสิเอาหยังในตู้แม่ใหญ่น้อย มาม่ายังมีเลย เอา สบู่นกแก้วก็มี พอไปใส่ไว้ บ่ให้กินตู้มันเหม็นอับเนาะ รองเท้าอันบ่ทันได้ใส่คู่ใหม่ๆก็มี เอาไว้สำรอง หาคนเจ็บคนป่วยคนไข้ <laughs> หามันจำเป็นขึ้นมาปุ๊บปั๊บพี่น้อง เออ โอ้ย ก็ยังว่าฉันเป็นทุกอย่างให้เธอได้เสมอแหละ ไปเฮ็ดงานแล้วก็มีความสุขเด้ มันก็ม่วน เมื่อยอยู่มันก็ม่วน หยอกกัน ปานเด็กน้อย ยืนอยู่ก็บ่ได้ จิกลิกจอกหลอก นะม่วน มันก็มีความสุขไปเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น ไป อะไรก็ได้ ฉันเป็นอะไรให้พวกเธอได้หมดแหละ ฉันเตรียมไว้แล้ว ของน่ะ อาทิตย์นี้น่าสิมาแหละ อันที่โกนหนวดกับมัน ที่โกนหนวดนี่อาจจะมาทีหลัง เพราะว่ามื้อนี้แม่น้อยสั่งอันที่วัดอันความดันให้ลาวนั่น มันเป็นร้านขายยา มันบอกว่าภายใน 1 ถึง 2 วัน มาพร้อมกับหนังสือพิมพ์ มื้อนี้วันจันทร์ คันบ่มามื้ออื่นก็น่าสิเป็นวันพุธ หนังสือพิมพ์มาตี 2 ตี 3 นี่แม่น้อยสิเอามาให้เบิ่งเนาะ เพิ่นสั่งแบบใดเนาะ